เราไปตัด ปุ๋ยมาปุ๋ยจากธรรมชาตินะเนี่ย เราไปตัดปุ๋ยหน้าบ้านมา มะรุม สะเดา กระถิน พวกนี้เป็นปุ๋ยชั้นดีพวกนี้ไนโตรเจนสูงทั้งนั้นเลย ส่วนพืชขมๆเนี่ยหนานเฉาเหวยอย่างนี้หนานเฉาเหวย <coughs> สะเดาพวกนี้ไล่แมลง อันนี้กำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดินนะจ๊ะ มะรุมใบเขาเนี่ยมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินเพราะฉะนั้นปลูก กินได้และทำประโยชน์กับสวนพวกเราได้ด้วย เดี๋ยวเราก็จะตัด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  นั่งตัดไป จริงๆอ่ะ ถ้ามีเครื่องปั่นนะจะดีนะปั่นรวมเลยเนี่ยมีเครื่องปั่นนะ ยัดใส่ไปแล้วปั่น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 โอ้ยเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยมีทั้งกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดินแล้วก็ไล่แมลงได้ด้วยแถมบำรุงพืชได้เป็นอย่างดี เพราะ อย่างใบมะรุมมีไนโตรเจนสูงใบกระถินก็มีไนโตรเจนสูง เนี่ยใช้ธรรมชาติธรรมชาติจะเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันแบบนี้แหละ ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลยงามคักงามอิหลีงามแท้ๆยิ่งได้ฝนไปแล้วอุ๊ยสุดยอดมากเลย เรียนรู้กันไปนะจ๊ะทุกคน สวยงาม ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ แค่นี้นะ